สวัสดีครับ มาพันมัดไฟ Giorno กันนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง ตัวนี้ของ Honda นะครับ ใช้ได้หลายรุ่นนะครับ เอาเป็นว่าใช้ได้หลายรุ่นนะ เป็น Giorno นะครับ วันนี้นะ ก็ นี่คือวงจรนะครับ ส่วนตำแหน่งก็ตามนั้นเลยนะครับ ตำแหน่งตามตัวเลขที่เขียนให้นะครับ แล้วก็จุดสังเกตก็คือให้วางตรงที่ชุดสายรวมนะครับ วางด้านล่างแล้วก็ชุด ออกของ Hall Sensor นะครับ ก็จะเขียนตามตำแหน่ง มัดไฟทุกตัวที่ช่างทำนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งก็จะส่วนมากนะครับ ก็จะตรงที่สายรวมนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ด้านใน ด้านในก็จะรวมนะครับ รวมก็คือจะออกตรง หัวรวมเลยนะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมดสามคอยชุดนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง ถ้าตามวงจรนะครับ ก็จะแต่ละวงจรนะครับ นี่ก็เป็นสายออกนะครับ ตำแหน่งหัวสายที่จะออกนะครับ เพื่อที่เราจะต่อหัวสายนะครับ ต้องออกให้แม่นยำนะ เพื่อไม่ให้ไป โดน กันกับชุด Hall Sensor นะครับ ถ้าถอยหลังไปมากก็จะเบียดชุด Hall Sensor นะครับ ก็จะทำให้ชุด Hall Sensor มัน มีปัญหานะครับ วงจรที่ลงไปนั้นคือวงจรแรกนะครับ เป็นวงจรแรกนะ แต่ละวงจร แต่เป็นเฟสนะครับ ถ้าช่างเรียกก็จะเรียกเป็นเฟสนะครับ ที่เห็นเสร็จไปแล้วนั่นคือหนึ่งเฟสนะครับ ก็จะมาลงเฟสที่สองนะครับ มาเริ่มเฟสที่สองกันนะครับ เฟสที่สองก็เริ่มจาก ตัวเลขหมายเลขเก้านะครับ ตามตำแหน่งนะครับ ก็จะเขียนบอกว่า หัวด้านนอกด้านในอยู่ตรงไหนนะครับ หมายเลขเก้านี่ก็คือหัวในนะครับ ก็จะออกเป็น ลายนะครับ ลายที่หนึ่งนะครับ หรือสายสีแดงเหลืองนะครับ พันชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ตามด้วยชั้นที่สองนะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ ให้ลวดเรียงนะ ถ้าไม่เรียงนี่คืองานมันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า รอบมันจะไม่พอ ลวดมันจะไปอัดกัน และสุดท้ายก็ เต็มเร็วลงไม่ได้นะครับ มันจะ ทำให้ สูญเสียพื้นที่ ลงนะครับ ก็ต้องเรียงนะครับ นี่คือวงจรให้ให้แคปนะครับ ใครอยาก แคปไว้ก็แคปไว้นะครับ แคปไว้ได้ ตัวนี้เป็นการโมลวดใหญ่นะครับ แต่ว่าให้ข้อมูลไว้นิดนึงนะครับ โมลวดใหญ่มันมีทั้งผลดีและผลเสียนะครับ ผลดีก็คือกำลังมันจะแรงนะครับ ส่วนผลเสียก็คือ เวลาประกอบเสร็จเราต้องเช็คดูด้วยนะครับว่า เขาไปเบียดหรือเขาไปชนไหมนะครับ ส่วนมากที่เจอก็จะเป็น เขาเบียดหรือเขาชนนะครับ พอเขาเบียดเขาชนแล้วถ้าเราไม่รู้เนี่ย มันก็เหมือนเอา ขั้วบวกกับขั้วลบไปจิ้มกันนะครับ ก็ ถ้ายังไงก็ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ ให้วัดนะครับ ให้วัด วัดว่ามันลงกาวหรือเปล่าหลังจากที่ประกอบนะครับ ประกอบเสร็จก็โดยการ ใช้มิเตอร์ก็ได้นะครับ หรือจะใช้หลอดไฟนะครับ บวกจี้ที่สายปลายสายนะครับ ส่วนขั้วลบก็จี้ที่ตัวโครงแค่นั้นนะครับ หลอดถ้าหลอดไฟขึ้นโชว์ก็แสดงว่ามันช็อตนะครับ
ชั้นที่สองนะครับชั้นที่สองของ
แต่ถ้าใช้หลอดไฟมันก็จะ
ผลที่สามนะครับ
มีผลต่อตัวรถนิดนึงถ้าสมมติว่ามันเข้าไปในระบบนะครับ
หมายเลขสามนะ นี่นะครับ
ถ้ายังไงก็
ดูใกล้ๆนะ
ลองใช้มิเตอร์นะครับ ปลอดภัยกว่า
นี่ แล้วก็จะออกเป็นสายรวมนะครับ ตรงปลายสายนะครับ สายรวมก็อยู่ตรงนี้ แต่พันให้ครบก่อน พันให้ครบก่อนครับ มันเต็มนะครับ พอมันเต็มมันลงมาไม่ได้เราก็พันชั้นที่สามไปเลยนี่นะครับ
ก็พันเรื่อยๆนะครับช่างจะพันทั้งหมดสามชั้นนะครับ
เสร็จแล้วก็ตัดเลยนะครับ ครับ แล้วก็ไป เริ่มที่คอยชุดที่สิบแปดนะครับ แปดอยู่นี่นะครับ มาเริ่มเลยนะครับ สิบแปดนะครับ วางหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มพันเลย โอเค ไม่ได้อยู่ในเฟรม วางหัวแบบนี้ แล้วพันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มชุดที่สิบแปดแบบนี้นะ
ครับก็ให้ดูใกล้ๆนะครับ ชุดที่สิบแปด หัวสายก็จะไปต่อสายรวมนะครับ ส่วนตัวพ่วงก็ นี่นะครับ ถ้าตามวงจรนะครับ ที่เอาขึ้นข้างบนให้ดูนะคือตามวงจรนะ แต่ถ้าเราจะเวลาเราพันเราจะดึงให้ตึง เราก็ สายพ่วงก็เอาลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ ดึงมาลักษณะนี้นะครับ จาก คอยชุดที่สิบแปดมาคอยชุดหมายเลขสิบห้านะครับ ทุกวงจร มันจะแบ่งครึ่งกันนะครับ แต่ละเฟสนะ ในแต่ละเฟสมันจะมี มีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งละสามคอยชุด วิธีการการพันของแต่ละฝั่ง มันจะ ไม่เหมือนกันนะครับ สามคอยชุดแรก จะพัน แบบ สายพ่วง ที่เราเห็นนะครับ มันจะใกล้กัน สามคอยชุดหลัง สายพ่วงมันจะไกลกัน นะครับ ตามวงจรนะ ถ้าลักษณะที่ช่างเรียกการพันมันก็จะเป็นการพัน พันโปนนะครับ พันโปนสามคอยชุด แล้วก็พันซีรีส์สามคอยชุด ก็ประมาณนี้นะครับ ในหนึ่งเฟสนะครับ นี่ก็มาคอยชุดที่สิบสองนะครับ ก็ดูหัวสายนะครับ ฝั่งออกทางไหนนะครับ ตามวงจรนะครับ คือ ให้สังเกต สายออกนะครับ สายที่เราออกเนี่ย ถ้าออกถูกด้านก็คือเราพันถูกนะครับ เราพ่วงถูกนะครับ ก็จะพันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดสามชั้นนะครับ อยู่ที่ คอยชุดหมายเลขสิบสองนะครับ ถ้าพันตัวนี้เสร็จก็เท่ากับ เฟสที่สองนะเสร็จนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ เฟสที่สิบสองก็จะ ต้องพ่วงมาออกนะครับ มาออกเป็น หัวลายนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ออกสีแดงเหลืองนะครับ ก็ เราก็ได้ตอนนี้ได้สองเฟสแล้วนะครับ ก็เหลือเฟสที่สามนะครับ เฟสที่สามก็มาเริ่มที่คอยชุดที่สิบเอ็ดเลยนะครับ พันเสร็จก็จะทำการพ่วงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการพ่วงแบบ ซีรีส์นะครับ มันก็จะวนแบบนี้นะครับ ก็เก็บสายให้เป็นระเบียบนะครับ ตัวอันนี้ตัวอย่างพ่วงมาแบบนี้นะ ตัวนี้ก็มา คอยชุดที่แปดนะครับ คอยชุดหมายเลขแปด ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของ ร่องเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะพันเว้นระยะไว้ พันชั้นแรกให้เต็มนะครับ ส่วนชั้นที่สองก็เว้นระยะไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นชุดฮอเซ็นเซอร์ลงไม่ได้นะครับ แล้วก็พันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามวงจรนะ วงจรนี้ก็เริ่มจาก คอยชุดที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มาแปด มาห้านะครับ เป็นการพันซีรีส์นะ แล้วก็มาพันขนาน เริ่มต้นจากสอง สิบเจ็ด สิบสี่นะครับ เป็นการพันโปนนะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ จะให้ดูคลิปเรื่อยๆนะครับ ชั้นแรกเรียงนะครับ ตัวนี้ช่างจะส่วนมากช่างจะใช้ นิ้วใช้เล็บนะครับ สังเกตดู พันนี่เล็บไปหมดนะครับ ก็ส่วนมากงานก็จะ สลับกันทำนะครับ ไม่ได้ทำทุกวันนะ ถ้าทำทุกวัน เล็บน่าจะ ฉีกหมดนะครับ ตัวนี้นะ ก็ จะมีให้พัน บางตัวก็อาจจะไม่ได้ ใช้งานหนักขนาดนี้นะครับ บางตัวอาจจะพันง่ายกว่านี้นะ นี่ก็ตัดนะครับ ก็ เสร็จไปแล้วนะครับ เฟสหนึ่งก็ เฟสสุดท้ายนะครับ เสร็จไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเริ่ม ที่สองนะครับ ครับก็จะให้ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเริ่มพันชั้นแรกให้เต็มนะครับ ก็ใช้ไม้แต่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ก็ระวัง ตัวกันช็อตนะครับ สังเกตด้วยถ้าตรงไหนกันช็อตมันแตกมัน ไม่มีช่างก็จะหา ตัว ไมล่านะครับ มา save กันช็อตนะครับ ครับก็ พันชั้นที่สองแล้วนะครับ อยู่คอยชุดที่สอง พันชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนี่พันอย่างสวยเลยนะครับ พอชุดที่สามมัน อาจจะเรียงมั่งไม่เรียงมั่งนะครับ ก็ยังโอเคนะครับ ก็ถือว่า ก็ทำได้ โอเคแล้ว เพราะว่ามัน ลวดทั้งแข็งพื้นที่มันทั้งน้อยนะครับ นี่นะครับก็พัน แบบนี้เลย เนี่ยตรงนี้ก็จะให้เห็นความยากนะครับก็จะแต่งให้ดูเลยนะครับ ก็จะแต่งแบบนี้นะครับ ก็ดูตามภาพเลยนะครับจะไม่พูดไม่พยายามพูดแทรกนะครับ นี่นะครับคอยชุดนี้ให้ดูแบบ เยอะนะครับจะได้เห็นความยากของแต่ละชั้นนะครับ พอพันเสร็จแล้วก็จะพ่วงให้ดูนะครับตัวนี้ ลักษณะการพ่วงจะไปยังไงนะครับ นี่นะครับก็พ่วงแบบนี้นะครับก็จะเอามาลงด้านล่างนะครับแต่ในวงจรเราจะเห็นว่ามันพ่วงกันใกล้ๆด้านบนนะครับ พ่วงด้านล่างแล้วเขาจะสามารถดึงให้ตึงได้เลยนะครับ ให้สังเกตสายออกนะครับสายออกถ้าถูกด้าน มันเป็นด้านในด้านนอกสายออกก็คือด้านนอกนะครับมันถูกด้านก็คือเราพ่วงถูกนะครับ จากสองมาคอยชุดหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ก็พันชั้นที่หนึ่งให้เต็มเลยนะครับ ก็ดูคลิปไปเลยนะครับ ช่างจะไม่ได้พูดแทรกนะครับ จะให้เห็นคลิปนะครับ ตรงไหนเป็นรายละเอียดก็จะมาอธิบายนะครับ ก็ พอดี ก็มีโทรศัพท์เข้านะครับ ก็เลยตัดมาให้ดู คอยชุดสุดท้ายเลยนะครับ คอยชุดหมายเลขสิบสี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะออกไปรวม หัวสามนะครับ หัวสามเพื่อที่จะออก เป็นแดงน้ำเงินนะครับ เป็นสายไฟ เส้นที่สามนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปต่อหัวสายกันนะครับ ก็จะแหย่ไปที่รูช่องว่างขึ้นไปประกบคู่กันนะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีต่อหัวสายนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ส่วน ช่างมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันทำให้ ทำง่ายขึ้นนะครับ ก็ใช้แบบนี้แหละ แต่ว่าก็มี เทคนิคทำให้เราไม่ต้องไปจับสายจับอะไรนะครับ เป็นเพิ่มเทคนิคขึ้นมานะครับ แต่คลิปนี้ถ่ายไว้ก่อนนะครับ ก็เลยเอามา ให้ดูก่อนนะครับ ก็บัดกรี หัวสายแบบนี้เลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ไป เคลือบน้ำยาเสร็จก็ส่ง ไปประกอบเลยนะครับ แล้วก็ไปเทสลองงานกับรถได้เลยครับ เดี๋ยวมีคลิป ลองให้ดูครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใคร ที่รับชมมาจนจบแล้ว ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ